เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน ซึ่งในวันนี้ครับก็มาอยู่ในโหมดของ Rush Duel อีกเช่นเคยครับ โดย deck ในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ตำนานเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือ deck Harpie Lady เรานั่นเองครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่า Harpie Lady ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่มีตัวของ Maximum Monster นั่นเองครับ หรือใครจะเรียกระบบ Maximum Summon ก็ได้เนาะนั่นก็คือตัวของแก๊ง Harpie Lady Sister นั่นเองครับ อันนี้ก็อยู่มาตั้งแต่ภาค Duel Monster แล้วสภา Harpie Lady Sister เออเอามาแยกเป็น Maximum ก็ถือว่าโอเค ผมค่อนข้างชอบนะแนวคิดนี้ พวกชุดกับไอปีกอะไรแบบนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ที่น่าเสียดายที่สุดครับ ก็เหมือนเดิมครับ นั่นก็คือตัวของ Harpie Lady ครับ โดนเซ็นเซอร์ทั้งชุดเลยนะ <laughs> จริงๆของรัฐมันก็ใช้ชุดเก่าแหละ ซึ่งชุดนั้นก็คือแบบเด็ดอยู่แล้วเนอะและก็อีกตัวหนึ่งที่น่าเสียดายที่สุดครับ และผมชอบมากเลย นั่นคือตัวของน้อง Harpie Girl ครับ อันนี้ก็โดนเซ็นเซอร์ชุดนะ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนครับว่า Harpie Girl ชุดน้องแกคือแบบเด็ดมากครับ
Nice.
โดยตัวของ Harpie Lady Sister ครับ เจ้าพวก Maximum เนี่ยสามพี่น้องเนอะมันจะเป็นการ์ดฟรีที่แจกมาเนอะอย่างละใบก็คือหัวกลางใบหนึ่งตัว L ใบหนึ่งแล้วก็ตัว R ใบหนึ่งส่วนไอ้หัวกลางอีกสองใบนะครับ มันจะได้จากภารกิจนะ ภารกิจมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกครับก็เล่น rank ใน พี วี พี อะครับ ใน Rush Duel เนาะสองตา แล้วก็ภารกิจที่สองก็อัญเชิญ monster แบบสังเวยสองครั้งใน Rush Duel ก็ถ้าใครทำครบก็จะได้ตัวของ Harpie Lady Sister สามใบเนาะ อันนี้ทุกคนก็อย่าลืมทำนะ ส่วนตัวของ L กับ R อันนี้ต้องทำใจครับ มันแจ้งมาให้เราแค่ใบเดียว ไม่มีทางมีสองใบเด็ดขาดครับ เพราะว่าเกมมันแจ้งมาแค่ใบเดียว ก็น่าเสียดายเหมือนกัน แต่เกมก็คงไม่แจกแจกเยอะหรอก <laughs> แจกแค่นี้ก็ถือว่าเยอะนะ เอาจริงๆ แล้วก็มาที่เรื่อง skill ครับ skill เนี่ยจริงๆมันมีสอง skill นะ ก็คือ skill ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นอะไรนะ Haptic Force สักอย่าง อันนี้ก็คือคนจะเล่นบ่อย ส่วนอีก skill หนึ่งมันจะเป็น skill sup ของ Harpie เหมือนกันครับ ก็คือ skill Harpie Lady Sister อันนี้ก็จะเป็น skill ที่แจกมานะ แต่ผมว่า skill เนี้ยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ หลักๆคือเล่นเป็น skill ไอ High Trelic Force ดีกว่านะ โดย skill เนี้ยจะได้จากภารกิจเนอะภารกิจก็คือให้เล่น Rush Duel เนี่ยชนะสามตาครับ ซึ่งทั้งสามตาเนี่ยจะต้องมี Harpie Lady Sister อยู่ใน deck มา มาดูความสามารถ skill ดีกว่าครับ ก็เงื่อนไขการจัด deck เพื่อเล่น skill นี้ครับ deck เราเนี่ย monster ทาง deck ที่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย หรือมากกว่าจะต้องเป็นธาตุลมเท่านั้น ก็ Attack พันสี่ร้อยขึ้นเป็นลมเท่านั้น แต่ถ้าต่ำกว่า พันสี่ร้อย ครับ พวก หนึ่งพันเก้าร้อย แปดร้อย เนี่ย ใส่ธาตุอะไรก็ได้ครับ ใส่ได้หมดเลย Requirement ไม่มีครับ ผล Effect เนาะ เลือก monster Harpie Lady Sister บน field ตัวหนึ่ง หรือ Harpie Pet Dragon ทำให้ตัวที่เลือกครับ พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย ก็ถ้าเวลสิบก็เป็นพันหนึ่งถ้าเวลแปดก็เป็นแปดร้อยอ่ะบวกตามเวลเนาะบวกจนจบ turn ครับ แล้วก็จากนั้นครับ ถ้าศัตรูอ่ะไม่มี monster ตั้งโจมตีอยู่เลยครับ เราสามารถเปลี่ยน monster ตั้งป้องกันศัตรูตัวหนึ่งครับ มาตั้งโจมตีหงายหน้าได้ ก็อันนี้ถือว่าดีมากเลยครับ เพราะถ้าศัตรูเนี่ยมาลงแต่มอนคว่ำมาเงี้ย เรามี skill เนี้ยในการช่วยทำ damage ได้แบบไม่ต้องพึ่งการเจาะเกราะอะไรตีทะลุ def เลยอ่าถือว่าดีครับ แถมปั๊มพลังบวกใบละร้อยเนี่ย ถ้าเราปั๊มให้ Harpie Pet ก็คือบวกไป เจ็ดร้อย เลยนะ หรือถ้าสมมุติเราปั๊มให้ Maximum Harpie เนี่ย ก็บวกไปพันหนึ่งนะ เพราะ Maximum มันจะเป็นเวลสิบไงแต่ถ้าอันนี้ก็คือบวก ห้าร้อยเวลห้า skill ใช้งานได้ turn ละหนึ่งครั้งครับ แต่ใช้งานกี่ครั้งก็ได้ในการ duel เนาะ อันนี้ก็คือผลเอฟเฟกต์ทั้งหมดของ skill นี้นะครับ โอเค มาที่ตัว Decklist นะครับ อันนี้ก็เป็น list ที่ผมใช้เล่นนะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะ แต่หลักๆก็คือให้จำเรื่องของ skill ไว้ครับ เงื่อนไขต้อง monster ที่ Attack พันสี่ขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นธาตุลมเท่านั้นเนาะ อันนี้ก็จำไว้ให้ดีแหละ โอเค มาดูที่ความสามารถของแก๊งฮาร์ปี้สามพี่น้องก่อนแล้วกันฮาร์ปี้สามพี่น้องเนาะเป็น maximum นะ แต่บอกไว้ก่อนครับว่า deck นี้ทำ maximum ยากมาก เพราะว่าตัวของ L กับ R เนี่ยดันมีแค่อย่างละหนึ่ง คือถ้าสองใบนั้นไม่ขึ้นเนี่ย ก็ทำไม่ได้อยู่ดี ถึงเราจะมี skill ขุดการ์ดขึ้นมือเยอะแยะเนี่ย แต่ถ้ามันไม่ออกมาก็ทำไม่ได้เนาะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกัน แต่ Harpie Lady Sister เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ maximum เนี่ยก็เก่ง ไม่เหมือนตัวของพวก Ig Drago หรือ Magnum Overlord นะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ตอนแบบไม่ maximum ได้ มา ก็ตัวนี้ครับ เงื่อนไขการใช้งานเอฟเฟกต์ก่อนเนอะก็เก็บ monster ธาตุลมเผ่านกสองใบจากสุสานเราเข้า deck ผลเอฟเฟกต์เลือก monster บน field เราตัวหนึ่ง ตัวที่เลือกเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย จนจบ turn จากนั้นถ้ามันอยู่ใน maximum mode เนี่ยสามารถยิงไล่ศัตรู ห้าร้อย ได้ ก็คือถ้าไม่ maximum mode อ่ะเรายังใช้เอฟเฟกต์เพิ่มพลังได้อ่ะก็ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับตัวนี้ก็ใส่มาเลยสามตัวเนาะตัวของ Harpie Sister L ตัวนี้การนี้จะกลายชื่อเป็น Harpie Lady Sister และก็ไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์กับดักศัตรูถ้าอยู่ใน maximum mode ครับเลเวลบวกห้าอ่ะก็คือถ้าไม่ maximum mode เนี่ยก็มีการทำลายจากกับดักแล้วก็ชื่อเปลี่ยนเป็น Harpie Sister ได้ ก็คือมันจะไม่นับเป็น Harpie Sister ที่ชื่อ L อ่ะมันก็คือ Harpie Sister เฉยๆ แล้วก็ตัวของ Harpie Lady Sister R ครับ Effect Continue เนาะการนี้ชื่อจะกลายเป็น Harpie Lady Sister เหมือนกันครับ และไม่สามารถถูกทำลายโดย Effect Monster ศัตรูได้ ถ้ามันอยู่ใน Maximum Mode ครับ มันจะสามารถโจมตี monster ได้ สาม ครั้งเนาะแต่ถ้าไม่ Maximum Mode ก็มีการทำลาย Effect Monster อย่างเดียว ก็หลักๆคืออย่างน้อยไม่ไม่ Maximum เนี่ยมันยังมี Effect อันนี้ข้อดีของ Harpie Sister เนาะ และก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ค่อนข้างเก่งเลยครับ คือ Harpie Pet Dragon Effect Continue เนาะก็การนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามจำนวน Harpie Lady บน field ใบละ สามร้อย แต่ถ้าเป็น Harpie Lady Sister อ่ะมันจะนับเป็นใบละ เก้าร้อย ก็ Harpie Lady Sister เนี่ยได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวกลาง หัว L หัว R นะมันเป็น Harpie Lady Sister หมดเลย ซึ่งมันนับของศัตรูด้วยนะเออก็คือถ้าสมมติเรามี สองใบเนี่ยก็บวกพันแปดเป็นสามพันแปดเลยนะ ถือว่าเยอะมาก เป็นอีกหนึ่งตัวครับ ถ้าใครมีเยอะจะใส่เพิ่มก็ได้ แต่ผมมีใบเดียวก็ใส่ใบเดียวนะ ผมมองว่าใส่สองใบได้นะ Harpie Pet Dragon นะนี่แล้วแต่เนาะโอเค แล้วก็จะมีนกของตัวนี้ครับ นกตัวนี้เป็นธาตุแสงครับ แต่ Attack ไม่ถึงพันสี่เนาะก็สามารถใช้งานได้ ทิ้งเวทกับดักในมือหนึ่งใบครับ สามารถ add monster เผ่านก ที่โจมตีพันห้าร้อยหรือมากกว่าครับ จากสุสานขึ้นมือได้ ก็เอาไว้ขุดพวก Harpie Lady Sister ขึ้นมือได้เนอะแต่ Harpie Pet นี่ขุดไม่ได้นะ อันนี้เป็นเผ่ามังกรนะจ๊ะ ก็ใส่มา สาม ตัวเลย แล้วก็ที่เหลือจะเป็นมอนทั่วไปและก็จะมี Harpie Lady อ่าก็ใส่มา สาม ใบครับ ตัวของ Flight Bird อ่านกพันห้าของธาตุลมก็ใส่มา สาม ตัว แล้วก็ตัวของไทฮูนก็ใส่มา สาม ใบเนาะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นการ์ดที่ผมชอบมาก คือน้อง Harpie Girl สุดน่ารักครับ ใส่มาประดับ deck ไว้ใบหนึ่งครับ เพื่อความน่ารักนั่นเองครับ <laughs> status ไม่ได้สูงเลยครับ Attack Defense ห้าร้อย เนาะ แล้วก็จะเป็นมอนสามัญด้วยครับ ก็คือตัวของเทพแองเจิลแล้วครับ Light Angel อิเซลครับอิเซลเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เนาะมีความสามารถเงื่อนไขก่อนใช้งานได้ใน turn ที่เรายังไม่อัญเชิญ monster แบบพิเศษเนาะทำการทิ้ง deck ของเราบนสุด ลงสุสานสองใบ จากนั้นถ้าเราสั่งใช้งานเอฟเฟกเนี่ยครับใน turn แรกของเรา และเราเป็นคนเริ่มหลัง คุณสามารถอัญเชิญพิเศษ monster จากสุสานผู้เล่นตัวหนึ่งครับลงมาบน field ได้เลย ก็ต้องเริ่มหลังและเป็น turn แรกด้วย ถึงจะได้เอฟเฟกที่ชุบ monster ถ้าไม่ได้เริ่มหลังและเป็น turn แรกเนี่ยก็ได้แค่ทิ้ง deck สองใบ ก็เอามาโม่ deck เล่นได้ครับ เพราะว่า Harpie Sister เราเนี่ยมันมีผลที่ต้องเก็บ monster นกลมสองใบไง เพื่อแบบไม่พอเราเอาเอาตัวนี้มาช่วยก็ได้นะ แต่ใครจะไม่ใส่ก็ได้สำหรับตัวนี้นี่แล้วก็พวกการ์ดเวทมนต์ครับก็ไม่มีอะไรพิเศษนะก็จะเป็นพวกสามัญเนาะมี Ghost Cyclone สามารถยิงเวทกับดักได้ เวทที่ลดพลังได้เนาะกับดักครับจะมี Phantom Bind แล้วก็อันนี้คือดีมากครับ Counter Pigeon ครับเป็นกับดักเฉพาะของสายนกครับใช้งานได้เมื่อศัตรูประกาศโจมตีใส่ monster นกตั้งตีของเรา ทำให้ monster อีกฝ่ายที่โจมตีมา Attack ลด ร้อย ตามเลเวลของมันอ่ะก็คือถ้ามันเวลห้าก็ลด ห้าร้อย ถ้าเวลสิบก็ลดพันหนึ่งเป็นกับดักที่ deck นกไม่ควรพลาดนะตอนนี้นะอ่ะเป็นการที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ในบล็อกใหม่ด้วย Genesis Maximum โอเค ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด Legend แล้ว Legend Monster ครับ มาดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็ Monster Legend เนอะจริงๆตัวที่ใช้ได้เนี่ยก็มีแค่ตัวเดียวเลยครับ ก็คือตัวของ Cyber Tech Alligator นะ ที่เหลือมันไม่ใช่ธาตุลมเนอะมันไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะ การ์ดเวทมนต์ครับ Legend เนี่ยก็ดีทั้งสามใบเลยครับ ใช้อะไรก็ได้ครับ ดูเม็ดก็ทำลายมอน ไอ้เจ้าช็อต Shield Sword เนี่ยมันก็ช่วยสลับพลังได้ แต่ Shield Sword นี่ก็ระวังนิดนึงนะ defense ของ Harpie Sister เนี่ยคือศูนย์นะ <laughs> อย่าใช้กับ Harpie Sister นะ ไม่งั้นชิบหายเหมือนกันนะ อันนี้ก็ระวังด้วย ตัวของ monster ลีครับก็ใช้ได้ครับ เอาไว้ขุดแบบพวก monster ตัวใหญ่เรากลับมา ก็น่าใช้เหมือนกันนะ ใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ แต่ผมเลือกเป็นดูเมดนะ เอาไว้ทำลาย monster แล้วก็กับดัก Legend ครับแน่นอนว่ามีแค่ใบเดียวครับ ก็คือตัวของระเบิดตู้มนั่นเองครับ เอามาทำลาย monster attack สูงสุดเนาะ จริงๆ การ์ดของ monster Harpie เนี่ย พวกตะกอพันซีมันสามารถใช้ เผ่าอื่นได้นะหรือธาตุอื่นได้ ซึ่งที่แนะนำก็จะมีพวก Sea Horse Carrier เนาะอันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะถ้าใส่ครับก็ใส่พวก Light Aqua มาด้วยนะ ที่แบบไม่เกินพันซี่ ก็อย่างเช่นตัวของ Princess Kana หรือจะเป็นตัวของลามูป่ะไอเจ้าอควาธาตุแสงอะที่ไม่เกินพันสี่ก็สามารถใช้งานได้อ่ะใครจะใส่ Sea Horse Carrier ก็ได้เนาะหรือจะเล่นเป็นตัวของพวก Beast ก็ได้นะ Beast ก็มีตัวที่สามารถคืนของได้เหมือนกันไอ้แก๊งหมาครับไอ้ตัวนี้อ่าจะสามารถใส่ตัวนี้ก็ได้ครับแต่ตัวนี้จะใช้ยากกว่า Sea Horse Carrier นะแต่ถ้าใส่ตัวนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นธาตุลม Attack อยู่ที่ สองพัน ก็ใครอยากได้มอนระดับสูงเพิ่มก็ใส่ตัวนี้ได้นะแต่มันไม่ใช่เผ่านกนะเป็นเผ่า Beast ส่วนเรื่องเวทกับดักเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเนอะไอ้พวกสามัญนะสามารถเปลี่ยนได้จริงๆผมอยากได้กับดักใบนี้มากนะแต่ผมไม่มีครับไอ้กับดักที่มัน negate การโจมตีอะไอ้เนี่ยผมว่ามันโอเคนะเล่นคู่กับฮาร์ปี้ได้เหมือนกันหรือใครจะใส่ Hammer Cat เพื่อไปทำลายเวทกับดักเพิ่มก็ได้เพราะ deck เราก็ไม่มียิงเวทกับดักเลยเนาะอ่ะหรือจะใส่จอเกาะอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ deck เราก็มี skill ที่เปลี่ยนมอนศัตรูมาตั้งตีอยู่แล้วผมมองว่าไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะเออแต่จะใส่ก็ได้แล้วแต่ โอเคก็คงประมาณนี้เนาะมาครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปรับชมพลังของ deck ฮาร์ปี้กันเลยดีกว่าครับไปกันเลย
いいわよ。やってやろうじゃないの、ユーガ。
โอเคมาครับผมแต่เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะ อันนี้ก็ไม่มีมอนระดับสูงนะ อ่ะตอนนี้ผมใส่ตัวของ Hammer Cut มาด้วยนะเอามาทำลายเวทกับดักได้ใครจะใส่มาก็ได้นะแต่ถ้าใครมี Ghost Cyclone แล้วผมว่าใส่ Ghost Cyclone ไปเลยก็ได้เนาะ
私のターン。
มาเข้า turn จั่วการ์ดครับหมอบการ์ดไปสองใบแล้วก็แน่นอนครับเราลง monster ไปตีเลยครับ <laughs> ไม่มีมอนระดับสูงนะแต่ก็ตีดีกว่าอ่าเป็น deck เครื่องจักรเนาะ กับดัก negate โจมตีครับผมก็เปิดตีไปต่อไปเลยครับ
攻撃するわ。まだ勝負はこれからよ。
จริงถ้าศัตรูลงมาตั้งตีก็น่าจะดีกว่านี้นะ <laughs> ไปเป็น skill Magnum เนาะอ่า Maximum นั่นแหละ ลดพลังครับ วินเวอร์ตีมาครับรับ damage ไปโชคดีศัตรูไม่ได้แบบยัดพลังมาเต็มที่ turn แรกนะไม่งั้นเราชิบหายเหมือนกัน <laughs> มีแต่ monster ต่ำๆไงพอ turn จั่วขึ้นมาห้าใบครับ ปึ๊บอ่าได้ Hammer Cat ครับก็ไม่ใช่สิเปิดใช้ Hammer Cat ทิ้งหนึ่งใบเนาะทำลายเวทกับดักได้เลยผมทิ้งตัวของทิกพิเจียนไปตัวกับดักสลับพลัง อัญเชิญไปครับ Harpie Lady แล้วก็สั่งเวยเลขเป็นตัวของ Harpie Lady Sister หัวกลางใช้งาน skill ครับ Tetric Frost เนาะเลือก Harpy ตัวหนึ่งเพิ่มเวลเอ้ยเพิ่มเป็นห้าร้อยครับเวลห้าเนาะ จากนั้นใช้งานเอฟเฟกครับเก็บนกลมสองใบเลือกใบหนึ่งบวกห้าร้อยแล้วก็ battle ตีไปเลยครับอ่าเข้าไปพันห้าแล้วก็ตีโดน Black Magician Girl อันนี้ผมลืมไปว่าขอใช้งาน skill มา save ไงอ่ามันก็ต้องเป็น monster ระดับสูงเนาะ นะครับ Magnum Overlord อีกครั้งครับ ลดพลังครับ แล้วก็มาแล้วครับ Seven Road Magician ตัวรีด damage จาก deck เขาเลยเนาะ นี่ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมตัวที่แล้วเขาไม่เอา Black Magician Girl มาตีนะ Elemental Road ได้ สามพัน ครับตีมาครับผมยอมรับไปเนาะอ่าพันเจ็ดเจ็บหนักมาก อ่าเอาไปครับจริงๆ Counter Picture สามารถใช้ได้แต่ผมไม่ได้ใช้นะเพราะว่าถึงใช้ไปมันก็สวยไม่ได้อะผมเลยเลือกที่จะเก็บไว้ดีกว่าแต่ใครจะเปิดเพื่อลด damage อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะอ่าแล้วแต่เลย อันนี้จั่ว legend card ครับใช้ดูเม็ดเลยครับทิ้งหนึ่งใบทำลาย monster ทิ้งไปซะ แล้วก็ลงทิกพิเจียนใช้งานเอฟเฟกต์ทิ้งไว้กับดักในมือหนึ่งใบเนาะแล้วก็หยิบนกพันห้าแล้วหยิบเป็น Harpie Sister ครับสั่งเว้ยเรียก Harpie Sister มา แล้วก็ Harpie Lady ลงไปครับใช้งาน skill เพติกฟอร์ครับแน่นอนครับบวกห้าร้อยกดใช้งานเอฟเฟกต์เก็บนกลมสองตัวครับเลือกไปหนึ่งบวกห้าร้อยครับเพิ่มให้ใครก็ได้เนาะเอฟเฟกต์ตัวนี้ ผมเพิ่มให้นกลมกระจายพลังไปนะ อ่าสองพันตี้แล้วก็ Harpy ครับไปเหลือแค่หกร้อยแล้วถ้าเขาจั่ว maximum ได้นี่ผมก็แพ้ครับมาต้องวัดดูครับว่าเขาจั่ว maximum ได้เปล่าตอนนี้เขามีแดงกับฟ้าไว้นะเขาคาดแค่ส่วนสีเขียวไอ้ Magnum Overlord นะ มาแล้วครับซึ่งเขาเลือกทิ้งครับแปลว่าเขาคาดสีเขียวอันนี้ก็ถือว่าเราโชคดีไปเห็นไหมเขาคาดสีเขียวครับ อ่ะตีมาซึ่งจังหวะนี้ครับผมก็เปิดกับดักเลยเคาน์เตอร์พิกเจียนเมื่อนกตั้งตีเราโดนตีเนาะอ่าลดพลังหนึ่งร้อยตามเวลเขาเองอันนี้คือเวลสิบก็ลดพันหนึ่งครับเหลือเก้าร้อยก็สวนกลับไปครับ จบเกมแล้วครับ
まだまだここ
ก็ turn จั่วขึ้นมาห้าใบครับ อ่าโคไซโคนมอบไปสังเวยและ Harpie Sister กด skill ครับเพิ่มพลังอ่าศัตรูยอมแพ้ เพราะว่า life เหลือแค่หกร้อยกับดักลดพลังน่าจะลดไม่พอนะ โอเคมาครับผมแต่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนซึ่งตานี้ครับเรียกว่าเป็นคลิปขำๆแล้วกันครับอ่าเป็นคลิปขำๆเนาะเดี๋ยวให้ดูครับก็ได้เริ่มก่อนอ่ะจั่วการ์ดขึ้นมาหนึ่งใบผมมอบ monster สองใบครับแล้วก็มอบการ์ดสองใบจบ turn นะก็อันนี้ผมไม่ได้เลือกลงตัวของ Harpie Lady Sister R ไปเพราะว่า Harpie Sister เนี่ย defense มันศูนย์เท่ากับว่าผมอาจจะต้องลงไปตั้งตีเท่านั้นซึ่งพอลงไปตั้งตีเนี่ยผมเห็นศัตรูมันเล่นเป็นยูกะและ skill มันใช้น่าจะเป็น skill ลดพลังของไอ้แมกนัมไงก็เลยเลือกที่จะไม่ลงไปดีกว่าคือถ้าสมมติเราเดาได้ว่าศัตรูจะใช้ skill ลดพลังเนี่ยใครจะเก็บไว้ก็ได้นะแต่ใครจะลงก็ไม่ผิดเหมือนกันนะเออแล้วแต่ความคิดทุกคนเลย นะซอสแมนครับ แต่เขาไม่ได้ตีนะก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ตีซึ่งอันนี้ครับอย่างที่เห็นครับผมจั่วโคตรเทพครับจั่วได้ส่วนกลางกับส่วน L ครับแน่นอนครับว่า Maximum Summon เลย <laughs> ก็ให้ส่ง monster ทุกตัวที่อยู่ลงสุสานนะ Maximum Summon ก็ฮาร์ปี้เนี่ยโอกาสทำยากมากครับผมเล่นประมาณยี่สิบตาทำได้แค่ตาเดียวอะคือตาเนี้ย <laughs> แล้วก็ถ้าทำ maximum ได้เมื่อไหร่ครับ skill เนี่ยจะดึงพลังได้ถึงขีดสุดเพราะว่ามันบวกหนึ่งร้อยต่อเวลก็เท่ากับว่ามันบวกพันหนึ่งเพราะมันเวลสิบ maximum เนาะเป็นสี่พันสี่แล้วก็ตัวของตัว L สามารถทำให้ตี monster ได้สามครั้งเนาะ maximum mode อ่ะ ตีเลยครับ แล้วก็มีการทำลายจากเอฟเฟกต์ monster การทำลายจากเอฟเฟกต์กับดักเท่ากับว่าต้องโดนเวททำลาย มันก็ศัตรูต้องหาเอฟเฟกต์ลดพลังตีเนาะ ศัตรูเลือกที่จะลงมอนตั้งตีมาคือ skill เราเนี่ยสามารถบังคับ monster ตั้งแต่เขามาตั้งตีได้อยู่ดีไง ครับหมอบการ์ดแล้วก็ skill เพิ่มอีกพันหนึ่งสี่พันสี่ครับไปมัน อืม ไล่เหลือแค่ เจ็ดร้อยครับ <laughs> ศัตรูยอมแพ้จัวไม่ได้การ์ดพลิกเกมเนอะเพราะว่าทำ maximum ได้ turn แรกด้วย มันเร็วไป <laughs> อันนี้คือจั่วโมครับศัตรูจะยอมแพ้ก็ไม่แปลกหรอก <laughs> อันนี้แค่ให้ดู maximum เฉยๆนะเพราะว่าปกติถ้าไม่ได้ทำเลยกลัวไม่ได้โชว์ไง <laughs> เอาเลยมาอยู่ใน replay ให้ โอเคมาครับอันนี้เจอตัวของโลอาครับแต่เขาไม่ได้เล่น deck Royal Demon นะเขาเล่นเป็น deck Thunder นะ Thunder ก็เหมือนกับ deck Harpie เนาะจะมี skill ที่สามารถใช้ได้ทุกตัวละครเลย หมอ monster สามตัวนะมาครับเข้า turn เราจั่วการ์ดอันนี้เรามี Legend Monster Alligator ครับก็ถือว่าโอเคเนาะอ่าลง monster ไปสองตัวครับทิกพิเจกับนกลมแล้วก็สั่งเวยออกมาเลยครับ Legend Monster แล้วก็เรียกเป็น Harpie Sister ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะมืออย่างนี้หมอบการ์ดไปหนึ่งครับเสียดายมันไม่มีเวทกับดักให้ยิงนะโกไซโค้ดผมใส่มานี่คือแบบ แทบไม่เจอเวทกับดักเลยนะพอขึ้น turn แรกใช้งาน skill เนาะทำให้ Harpie เราบวกห้าร้อยและก็ถ้าศัตรูครับไม่มี monster ตั้งตีครับสามารถเปลี่ยนหนึ่งตัวมาตั้งโจมตีได้นะซึ่งผมสุ่มตัวซ้ายครับได้พันห้านะถือว่าโชคร้ายนะ <laughs> มันเยอะสุดไงพันห้า น่าจะโดนตัวนี้มากกว่า แต่ก็ดีครับที่มี skill สามารถเปลี่ยนมาตั้งตีได้นะเออแล้วก็ skill เลือกได้แค่พวก Harpie Lady Sister นะ กับ Harpie Pet Harpie ล่างปกติเลือกไม่ได้เนาะ Harpie Lady Harpie Girl เงี้ยเลือกไม่ได้ โอเคครับเขาลง monster มาแล้ว skill เพิ่มพลังเนาะเป็นสองเป็นพันเก้าแล้วก็โม่ deck เล่นครับอ่าซึ่งเขาโม่โดนตัวเก่งเขาด้วยนะ แต่ก็เสีย Legend Monster ไปลงตัวใหญ่มาครับแล้วก็ใช้ skill เพิ่มพลังครับ กด skill ครับค่อนข้างดีครับลดแปดร้อยเนาะอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น defense ได้ซึ่ง Harpie Lady ของเรา defense ศูนย์ครับ อันนี้ชิบหายเลย ตีครับรับ damage ไป แล้วก็สองภาษาครับจุกๆครับโอ้โลมินเรา <laughs> มาเข้าเลยครับจั่วขึ้นมาห้าใบ ปึ๊บก่อนอื่นครับใช้ Ghost Cyclone เลยทำลายเวทกับดักซึ่งใช้ได้ถ้าสนามเราไม่มี monster นะจากนั้นถ้าสุสานเรามี monster ไม่ถึงสามใบจะได้จั่วนะแต่นี่ผมเกินไงก็อดจั่วไปลง Harpie Girl ครับน้องน่ารักเราเนาะ แล้วก็น่าเสียดายครับ ลงตัวของพิกพิเจียนไปผมต้องยอมทิ้งกับดักเนอะจริงๆอันนี้ผมต้องเลือกว่าผมจะเก็บ Legend หรือตัวของกับดักไว้ป้องกันตัวดีซึ่งผมเลือกเก็บเวท Legend ไว้นะ หยิบ Harpie Lady Sister มาสั่งเวยครับแล้วก็สั่งเวยอีกใน Harpie Sister มาหมอบการ์ดไปดึงใช้งานเอฟเฟครับเก็บเพื่อเพิ่มพลังเนาะ เลือกตัวไหนก็ได้แล้วก็ใช้งาน skill เพิ่มไปห้าร้อยเนาะเพราะมันเป็นเวลห้า ถ้าเป็นเวลสิบก็เพิ่มพันหนึ่งนะอ่าแต่ maximum มันทำยาก <laughs> นี่ผมยังไม่ขึ้นหัว L หัว R เลยนะเออทำไม่ได้เลย โอเคมาครับศัตรูลงตัวคืนของมาครับตัวนี้ค่อนข้างดีนะเออมาแล้วครับตัวเก่งเขาเนะตัวทะลุ def ได้ แล้วก็ตัวลดพลังครับทิ้งมือหนึ่งใบ สั่งไว้สองตัวมาแล้วอ่า จากนั้นก็ ใช้งาน skill ครับโม deck เพิ่มพลังสามร้อยตีทะลุ def กด skill Lightning Trigger แล้วลดแปดร้อยแล้วก็เปลี่ยนมา defense ได้ อ่าแล้วก็สองพันแปดร้อยเข้าเต็มๆครับจุกๆไปเหลือห้าร้อยแล้วก็โดนอีกสองร้อยแล้วก็จบเกมครับแพ้คืออันเนี้ยถ้าผมเลือกเก็บ Phantom Bind ไว้ผมจะรอดนะเออแต่ผมดันเลือกเก็บเป็นตัวของเจ้าดูเมดนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า turn หน้าผมจะสวนกลับเขาได้หรือเปล่าเออเพราะว่าอาจจะโจได้แต่มอนระดับต่ำก็ได้ แต่ก็มีค่ายเสี่ยงนะเพราะว่า rushduel มันมีโอกาสพลิกเกมไง
悔しいけど、
เออที่พระเอกเราชอบพูดแหละ
さすがね。
อันนี้ผมก็ตัดสินใจพลาดนะตรงนี้น่าจะเก็บกับดักไว้ แต่ deck Thunder เก่งด้วยนะเอาจริง deck Thunder ผมว่ามันเก่งเหมือนกันนะ โอเคมาเราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ เจอเป็นยูกะแล้วก็ skill กลมๆนะน่าจะเป็น deck จอมเวทสักอย่าง <laughs> ยูกะมาเล่นจอมเวทได้หมดนะจอมเวทผสมนักรบผสมเครื่องจักรแต่คิดว่าน่าจะเป็น maximum นะไทยดาว มาเข้าเซอร์จั่วการ์ดอันนี้มี Harpie Pet Dragon ในมือเลยนะเฮ้ยเป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ยแต่จะลงไปเลยดีไหมเนี่ย <laughs> อ่าก่อนอื่นครับมอบการ์ดเวทไปเลยสองใบ Harpie Pet จริงๆลงไปเลยก็ได้นะแต่ถ้าตอนนี้ก็คือลงไปตั้งกัน defense สองพันห้าร้อย อืมแต่มันจะตายไหมอะ
モンスターをセット。
ผมมีใบเดียวเองนะเนี่ย Harpie Pet Dragon <laughs> ไม่ค่อยอยากเสียว่ะแต่ผมว่าเราลงไปลงไปลงไปเลยก็ได้นะ สั่งไว้สองตัวครับลงไปหมอบเนาะ Harpie Pet ถ้าไม่มีตัว Harpie Sister ก็ลงไปคว่ำนะครับเพราะว่า defense มันเยอะกว่าเนาะ สองพันห้าร้อย ไปครับจบ turn แล้ว ไม่มีการกับดักครับมีแต่เวทนะแล้วก็พอใช้ได้นะเป็น Galaxy เอ้ยเป็น Ghost กับ Doomed ผมชอบเรียก Ghost เลยคนว่า Galaxy Cyclone ตลอดเลยไม่รู้ทำไม <laughs> อ่า Magnum Overload ครับ อืม Mystic Dealer Dark Sorcerer ฮะตีเลยเหรอเดี๋ยวสั่งไว้สองตัวแล้วพี่ <laughs> ลืมแล้วโอ้โหเขาไปพันหนึ่งเต็มๆครับจุกๆ <laughs> เขาลืมเหรอ โอเคมาครับว่า turn จั่วการ์ดห้าใบครับ โอ้ อ่า Light Angel เสียดายครับเอามาโม่ deck เล่น <laughs> อ่าใช้ได้ไหมอ่าเราลง Light Angel ดีกว่าครับ
行くわよ。
อีเซลครับใช่ไหม Rising Light Angel ครับจากนั้นใช้งานเอฟเฟกครับซึ่งเราไม่ได้เริ่มค้นหลังแล้วก็ไม่ได้ไม่ใช่ turn แรกเลยนะก็ใช้ไม่ได้แล้วเออมันต้องเริ่มหลังแล้วเป็น turn แรกของการเริ่มหลังด้วยโอ้โหโมโดน legend card ครับโอ้โอเคอันนี้คือดีครับได้ Harpie Lady Sister เราอัญเชิญตัวของ Trick Pigeon ไปครับ ใช้เอฟเฟกครับ
モンスター効果。
เราทิ้ง จริงๆจะทิ้งเวทหรือกับดักดี อืมทิ้งเวทก็ได้นะเอาตัวของ Harpie Lady Sister มาครับอ่าจากนั้นเราก็เอา Trick Pigeon ไปสั่งเวยครับ เอามาเลยครับ Harpie Lady Sister
モンスターを
หัวกลางฉบับโดนเซนเซอร์เอาหนามออก <laughs> จากนั้นก็หงายหน้ามาตั้งตีครับไอเปลี่ยนมาตั้งตีอันนี้คือข้อดีของมันนะเอามาโม่ deck เล่นได้แต่น่าเสียดายครับที่เราไม่มีลมอีกตัวหนึ่ง โอ้เสียดาย legend card ป่ะหมอบการ์ดไปเลยครับใช้งาน skill เลย เพิ่มพลังให้ตัวของ อืม Harpie Dragon เลยครับ เอาพลัง อันนี้มันเป็นมอนที่เรามอนเซตมาผมไม่รู้ defense เท่าไหร่นะ battle ครับ
わよ。
แต่แน่ๆคือเอาสามพันหกตีตัวนี้ อ่ะ เพิ่มเข้าไปสองพันหนึ่งร้อยแล้วก็ถ้าแบบชัวร์ก็คือเอาหนึ่งพันตีตายคู่ครับ
一曲を
แล้วก็เอาสองพันหนึ่งตี เพราะมันเพราะว่ามันอาจจะเป็นมอนระดับสูงก็ได้
モンスター。
โอ้วาคิลี่ครับก็ทำไม่ลงมาตั้งตีอะ <laughs> เออจะได้ย้ายเป้านะ โอเคจบเธอครับ
まだ勝負はこれからよ。
ตอนนี้ในมือเรามี Harpie Girl ตัวหนึ่งนะ อ่า ผมใส่มาแค่ใบเดียวนะ น้อง Harpie Girl น้องคือแบบ น่ารักมากเลยนะสำหรับน้อง Harpie Girl What Maximum <laughs> เออ นี่มันเหมือนไอตอนนั้นเลยอะไอตอนคลิปของอิงดาโก้ผมอะใครจำได้บ้าง <laughs> มันมาอีกแล้วไอพลังมิตรภาพ ผมกำลังชมน้อง Harpie Girl อยู่ โดน โดนยูกะมันไส้ครับ เปิด Maximum ใส่หน้าเลย <laughs> กำลังชมความงามของน้อง Harpie Girl นะ แล้วก็ชิบหายครับ life point เขาห่างเราโคตรเยอะเลยนะสามพันหนึ่งโอ้โห โอ้โห กูตายไหมเนี่ยแปดพันโอ้โห มันเป็นลดพลัง โอ้เหลือพันหนึ่งร้อยเดี๋ยวนะ รอดไหมกับได้ครับ ลดไปพันหนึ่งป่ะ เหลือเจ็ดพันเท่าไหร่
ていたこの
ห้าพันเก้าโอ้โห เหลือร้อยหนึ่งผมยังเหลือ life point อยู่ร้อยหนึ่งครับ โอเคมา
まだまだここ
ยูกะ มึงตายแน่
私の
เขาเธอจวกการ์ดสี่ใบครับ โอ้โห เกือบแตกครับ ได้เวลาสวนกลับครับ มา เมื่อกี้บักอาจมาขัดการบอกกล่าวความน่ารักของ Harpie Girl ผม มึงต้องโดน เปิดการ์ด legend
ていたのはこの
ดูเมดครับทำการทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ เราทิ้งจูเมนไปเลยทำลาย Maximum Overload นี่คือจุดอ่อนของเกมไงล่ะ จากนั้นอัญเชิญ Harpie Girl ครับ นี่ได้เวลาเอา Harpie Girl ไปสู้แล้ว แล้วก็ Harpie Lady ครับ จบด้วยแก๊งฮาร์ปี้นี่แหละครับ ใช้งาน skill เพิ่มพลังให้มังกรเราเจ็ดร้อย point ครับ
行くわよ。
เป็น สามพัน ครับ แล้วก็ battle ครับก่อนอื่นครับ เมื่อกี้บักอามาขัดให้ Harpie Lady ครับ ตบหน้ายูกะไปเลย บักอามาขัดการพูดของผม <laughs> แล้วก็จบเกมครับ Harpie Pet Dragon Direct Attack ครับ พลัง สามพัน
でダイレクト
ปิดเกม โอ้โห เกือบตายแบบไม่รู้ตัวครับ มัวแต่ชมน้อง Harpie Girl ครับศัตรูเปิด Maximum เพิ่มพลังลดพลัง life point เหลือร้อยเดียว <laughs> เกือบตายแล้วจังหวะนี้ <laughs> โอเค แต่รอดมาได้ครับ ไอ้บ้าเอ้ย เกือบเกือบเดจาวูกับคลิปไอเนลและอันนั้นก็แพ้ Maximum Overlord <laughs> โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการเล่น deck Harpie Lady นั่นเองครับ ก็แน่นอนครับว่าเป็น deck ที่สามารถเอาไปไต่ rank ได้จริงเลยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเก่งแหละเอาจริงผมว่ามันก็เก่ง และก็จุดเด่นอีกอย่างเลยคือมันเป็นการ์ดฟรีเนาะสำหรับพวกแก๊งสามพี่น้องเนี่ยเออเราแค่หาการ์ดเสริมมาอีกนิดหน่อยก็เล่นได้แล้ว ตัวของพวก Harpie Lady Sister ครับได้จากการ์ดฟรีที่แจกมาเนาะอีเวนต์แล้วก็จะมีภารกิจเนาะสำหรับ Harpie หัวกลางได้อีกสองใบอ่ะแล้วก็จะมีบล็อกซุ่มครับตัวของ Harpie Pet Dragon อยู่ในบล็อก Genesis Maximum ซึ่งก็จะมีตัวของนกลมด้วยเจ้า Flip Bird และก็กับดักเคาน์เตอร์พิกเจียนก็อยู่บล็อกนี้เหมือนกันเนาะอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับถ้าใครจะเล่น Harpie เปิดบล็อกนี้เพิ่มอีกหน่อยก็เล่นได้แล้ว ตัวของ Legend อันนี้ได้จากแพ็ค bundle เนาะส่วนตัวของ Trick Pigeon ครับอันนี้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะเอามาขุด monster ได้แต่มันจะอยู่ในบล็อกของ Seven Road กับ Lightning Speed Vortecker นะเออก็จะแยกไปอีกอ่ะแล้วก็ Harpie Lady อันนี้จะอยู่ในตั๋ว rank เนาะอ่าใช้ตั๋ว rank แรกมาก็เป็นการ์ดฟรีแหละ Harpie Girl จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับอ่าอยู่ในบล็อกของ Seven Road กับ Lightning Speed นะเอออันนี้ก็แยกไปอีกทีนะสำหรับน้อง Harpie Girl ถ้าไม่มี Harpie Girl เราใส่ตัวของเจ้าไทคูนก็ได้อยู่ใน Genesis Maximum เหมือนกันอ่ะอันนี้ผมแค่ประดับ deck เพื่อความน่ารักเฉยๆนะสำหรับน้อง Harpie Girl อ่าส่วนสามันก็พวกนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้วแต่เลย ตัวของ Light Angel จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่เนาะอย่างที่บอกไปผมเอามาโม่ deck ถ้าไม่ใส่เราก็ไปใส่พวกแก๊งซีฮอตแคริเออร์ก็ได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ